สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูวิธีการ ทำงานโครงสร้างเหล็กรูปพรรณนะครับ หรือว่าเหล็กโครงสร้าง หลังคาทรงปัญญานะครับ คลิปนี้จะมา ดูวิธีการทำ แปนะครับ เป็นแปเหล็กกล่องนะครับ เหล็กกล่อง 1 นิ้วคูณ1นิ้วนะครับ หนา 1.5 มิลนะครับ มีวิธีการทำยังไง วางเส้นยังไงนะครับ เดี๋ยวพาไปรับชมครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้อยู่ด้านบนนะครับ พ่อก็วางแปจั่ว ด้านนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ของเรา แปเรามีระยะห่างอยู่ที่ 30-32 เซนนะครับ เราจะใช้วาง แผ่นกระเบื้องคอนกรีตนะครับ หรือว่าแผ่นซีแพคนะครับ ตามที่ชาวบ้านเขาเรียกกันนะครับ เดี๋ยวพาไปดูพ่อทำงานทางนู้นครับผม ตอนนี้เราอยู่บน ดั้งตัวสูงนะครับ นี่ พ่อก็กำลัง เชื่อมแปนะครับ ที่มีขนาดระยะห่าง 30-32 เซนนะครับ เป็นงานโครงสร้างด้านบนนะครับ นี่เป็นจันทันครับที่มีระยะห่าง 1 เมตรนะครับ นี่ก็จะเป็น ที่ผมอธิบายครับเป็นตะเข้รางนะครับ ตะเข้รางน้ำฝนนะครับ ร้อนนะครับ ข้างบนร้อน นี่เป็นตะเข้สัน เอาพญารัตคือลงไปไว้เถอะ
เจ้ารถออกให้ย้ายครับ
โอ้ ยายสั้นบักนาวเอ้ยบักขาม
อย่ามันสูงครับ
นี่ก็อยู่ด้านบนกับพ่อนะครับ มาดู
ที่เกียร์มีบ่
อะไรครับพ่อ
7 ซีซี
เศษซีซี
2 เมตรเกร
น่าจะ
นี่
ครับ
ครับนี่ สี่เซน
อ๋อ
ระหว่างคิด
นี่อยู่บ้านเขาก็มีอยู่กุดังเพราะว่ามีอยู่
อ๋อครับครับ
ซีซีนิ้วอยู่กุดังมี
2 เมตร
เหลือจักเม็ดเหลือสองตัว
ครับครับ
ตัวละเม็ด อยู่ด้านบนครับ ร้อนครับ นี่ มาเช็คระดับกับพ่อนะครับนี่ ก็เป็นงานละเอียดนะครับสำหรับ งานโครงสร้างหลังคานะครับ เป็นงานที่ละเอียดพอสมควรนะครับ ก็ มีค่าเฉลี่ยในการผิดพลาดคลาดเคลื่อนได้ไหมก็ได้ครับ ได้แต่ก็ไม่เยอะนะครับ ไม่เยอะถ้าผิดพลาด เยอะหรือว่าหลายเซนนี่ ก็ทำให้หลังคาเรา มันไม่ตรงนะครับ หรือว่ามันจะอาจจะเฉียง หรือว่าเซนะครับเบี้ยวนะบ้านเฮาเอิ้นเบี้ยว ก็จะเบี้ยวได้นะครับ เดี๋ยวจะชี้ให้ดูว่าตัวไหนที่มันคลาดเคลื่อนไม่ได้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ ตัวนี้ครับนี่คลาดเคลื่อนได้ไม่เยอะนะครับ ตัวตะเข้นะครับ ก็จะครึ่งเซนเซนหนึ่งก็พอรับได้ ส่วนตัวดั้งนะครับ ตัวดั้งก็พอได้อยู่นะครับ ได้อยู่สักเซนหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเยอะกว่านั้นก็มันก็ไม่ตรงนะมันจะเอียงนะครับ เช็ดเหงื่ออยู่เหงื่อออกเยอะ มันจะมีผลตัวไหนถ้าตะเข้ไม่ตรงนะครับ หรือตะเข้เอียง มันจะมีผลระหว่างตะเข้สันตัวนี้กับตะเข้รางตัวนี้นะครับ แทนที่มันจะ วางเป็นแนวระนาบลงไปนะครับ ถ้าเรามองจากด้านล่างเข้ามา มันก็จะเอียง ปลายสองด้านนั้นมันจะเท่ากัน แต่ว่าปลายด้านบนมันจะไม่เท่ากัน นะครับ ถ้ามีการคลาดเคลื่อนที่เยอะนะครับ นี่พ่อก็กำลังไล่ แต่เชื่อมแปนะครับไล่เชื่อมแปขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ด้านนี้ก็คงจะได้เชื่อมพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราจะสั่งแผ่นให้พ่อวันนี้ผมวิ่ง ของมาให้ทั้งสองไซส์ครับเลยยังไม่ได้ไป สั่งแผ่นนะครับ นี่ครับตะเข้สันนะครับ ส่วน แปนี่ก็จะมาชนกันนะครับ ด้านนี้มาอย่างนี้นะครับ ด้านนี้มาอย่างนี้ ด้านนี้จะมา ตั้งฉากอย่างนี้นะครับ จะบรรจบกันอยู่ที่ศูนย์กลาง ตรงนี้นะครับ มาอย่างนี้เลยนะครับ มันก็จะเป็นคู่คู่คู่กันไปนะครับ เดี๋ยวพาไปดูตะเข้รางด้านหน้าครับ นี่ครับตะเข้รางครับตัว ที่ผมว่ามันจะมีปัญหานะครับ ที่มันจะเซได้ ถ้า จุด เราจุดนี้มันไม่ได้นี่ มันก็จะ ด้านคู่ขนานระหว่างตะเข้สันกับตะเข้คาง ตะเข้สันและตะเข้ราง ด้านล่าง มันได้ฉากกัน แต่ว่า ถ้ามีความคลาดเคลื่อนเนี่ยตัวนี้มันจะไม่ได้กัน ระหว่างตะเข้ สันตัวริมอกไก่ตัวนี้ กับอกไก่ตัวนี้มันจะไม่ได้กันนะครับ มันจะเอียงนะครับภาษาเรามันจะเซ่มันจะเอียงนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโครงสร้างด้านบนนะครับ ส่วนตัวนี้เราก็จะทำพรุ่งนี้นะ นี่ แปด้านนี้วิ่งมา อีกด้านนี้ก็จะวิ่งฉากไปอย่างนั้นนะครับ เราจะวิ่งเป็นแนวฉากนะครับ ก็ฝากกดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ ด้านหน้าก็เรียบร้อยนะครับ มุกด้านหน้านี่ เชื่อมแน่นเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศอยู่ด้านบนนะครับ นี่ ก็มาเช็คระยะกับพ่อนะครับ มาเช็คระยะมาคุยกันว่าจะเอายังไงแบบไหนนะครับ ต้องมี การคุยกันอยู่ที่ไซต์งานนะครับ เราไม่ได้คุยกันข้างล่างเลยเรามาคุยข้างบนเลยนะครับ ถึงจะได้เห็นภาพกันนะครับ เพราะว่ามันจะเป๊ะๆ 100%ตามแบบ ไม่มีครับ เชื่อผมครับ ผมลุยงานมาจะ 20 ปีแล้วนะครับ โครงหลังคาไม่ได้ตามแบบ นะครับ คำว่าไม่ได้ตามแบบคือไม่ได้เป๊ะไปตามแบบ แต่มันก็พอที่จะรุ่มรวย ในสิ่งที่มันจะคลาดเคลื่อนได้นะครับ ที่เรารับได้นะครับ ไม่ใช่ว่าห่างกันเป็น 10 เซน20 เซนอย่างเงี้ยระหว่างดั้งอยู่ตรงนี้แต่ขยับออกมาอีกสัก 20 เซนอย่างเงี้ยโอ้นี่ไม่ได้ครับรับไม่ได้แสดงว่าโครงสร้างผิดแล้วนะครับ ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานแล้วครับ ตั้งแต่ฐานราก ยันเสาแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวลงไปคุยกันข้างล่างครับ ลงมาสู่ด้านบนอย่างปลอดภัยครับ พาไปเช็คด้านบนกันนะครับ นี่ก็เป็นกิจวัตรประจำวันครับ ที่เรา เป็นเถ้าแก่ด้วยเป็นนายช่างด้วยนะครับ ครอบคลุมทุกอย่างนะครับ ก็ต้องมาดูให้ครบนะครับ ในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละงานแต่ละไซต์นะครับเราดูให้ครบนะครับ นี่ก็เป็นไซต์ก่อสร้างอีกหลังหนึ่งนะครับ ที่ ได้มาถ่าย วิธีการทำงานโครงสร้างนะครับหลังคาให้ดูนะครับโอ้ร้อนนะครับ ร้อน นี่ ก็ฝากกดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วยนะครับ สำหรับที่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปอีกไซต์หนึ่งก่อนนะครับ สวัสดีครับ